Hello everyone, my name is Teacher Sekit Thongbai. You can call me Teacher Num. I come from Wat Sri Khet Nantaram School, Phaket District, Nonthaburi. I am an English teacher. คุณครูชื่อคุณครูเสกสิทธิ์ทองใบนะครับ หรือจะเรียกคุณครูว่าคุณครูหนุ่มก็ได้นะครับ คุณครูหนุ่มมาจากโรงเรียนวัดศรีเขตนันทารามนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานนทบุรีเขต 2 นะครับ และคุณครูก็สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะครับ Today I will present about Unit 5 Around Me. Subtopic is Rooms in the House นะครับ วันนี้คุณหนุ่มก็จะมานำเสนอนะครับ บทเรียนในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบตัวเรานะครับ หัวข้อย่อยก็คือห้องต่างๆในบ้านนะครับ วันนี้คุณหนุ่มนำคำศัพท์มากมายมาเลยเกี่ยวกับห้องต่างๆในบ้านนะครับ ยังไงนักเรียนติดตามรับชมได้นะครับ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะเสนอต่อไปในหัวข้อต่อไปนะครับ โอเคครับ let's start นะครับ Rooms in the house แปลว่าห้องต่างๆในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดู picture number one นะครับ ภาพแรกเป็นภาพเกี่ยวกับห้องนอนนะครับ ห้องนอนภาษาอังกฤษสะกดยังไงครับ สะกดตามคุณหนุ่มเลยนะครับ B E D R O O M bedroom bedroom แปลว่าห้องนอน ห้องที่สำหรับทุกคนใช้ในการหลับนอนในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปนะครับ two นะครับ ห้องนี้เขาเรียกว่าห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำสะกดภาษาอังกฤษยังไงครับสะกดตามคุณหนุ่มเลยนะครับ B A T H R O O M bedroom bedroom แปลว่าห้องอาบน้ำก็คือห้องที่ใช้ในการอาบน้ำในตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ ใช้ในการชำระล้างสิ่งสกปรกนะครับเราไปดูภาพต่อไปเลยนะครับ picture number 3 นะครับ ห้องนี้เรียกว่าห้องครัวนะครับ ห้องครัวภาษาอังกฤษสะกดเป็นยังไงครับ เดี๋ยวสะกดตามคุณหนุ่มเลยนะครับ ห้องครัวภาษาอังกฤษสะกดดังนี้นะครับ K I T C H E N kitchen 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 ก็คือห้องครัวนะครับ ห้องที่ใช้ในการทำอาหารหรือประกอบอาหารในบ้านของเรานั่นเองนะครับ เราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะครับ ว่ามีความน่าสนใจยังไงนะครับ Picture number 4 นะครับ ห้องนี้เรียกว่าห้องรับประทานอาหารนะครับ ภาษาอังกฤษสะกดยังไงครับเด็กๆอ่ะถ้าเด็กๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวท่องตามคุณหนุ่มเลยนะครับ ห้องนี้เรียกว่า dining room นะครับ สะกดยังไงครับ D I N I N G R O O M dining room dining room ก็คือห้องรับประทานอาหารนะครับ ที่เด็กๆใช้ในการรับประทานอาหารกลางวัน หรือตอนเช้าหรือตอนกลางคืนนะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันนะครับ ห้องสุดท้าย ห้องสุดท้าย picture number 5 เราเรียกว่าห้องรับแขกนะครับ เมื่อมีแขกมาที่บ้านของเรา หรือถ้าไม่มีแขกมาบ้านของเรา เราเรียกห้องนี้ว่าห้องนั่งเล่นนะครับ ภาษาอังกฤษสะกดยังไงครับ ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวท่องไปตามครูหนุ่มเลยนะครับ L I V I N G R O O M living room living room แปลว่าห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะครับ ถ้ามีแขกมาบ้านเราเราก็จะเรียกว่าห้องรับแขกใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่มีแขกมาบ้านเราก็จะเป็นห้องนั่งเล่นที่ใช้ในการพักผ่อนหย่อนคลาย ในการดูโทรทัศน์ ในการอ่านหนังสือพิมพ์หรือในห้องในการพักผ่อนสำหรับเด็กๆนะครับ Sentence structure number one นะครับ โครงสร้างประโยคแบบที่1นะครับ ถ้าเราจะถามบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ชายนะครับ ว่าเขาอยู่ที่ไหน เราจะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ เดี๋ยวเรามาพูดตามครูหนุ่มเลยนะครับ ในการสร้างประโยคคำถามนะครับ ฟังครูหนุ่มดีๆนะครับ Where is he? Where is he? แปลว่าเขาอยู่ที่ไหนคำว่าเขาอยู่ที่ไหนก็คือใช้ในการถามบุคคลที่เป็นบุคคลที่ 3 ที่เป็นผู้ชายนะครับ เวลาตอบคำถามนะครับ ก็ต้องตอบเขาว่า he is in the จุดจุดจุดตามด้วยห้องที่เขาอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Where is he? เขาอยู่ที่ไหนคำตอบก็คือเขาอาจจะอยู่ในห้องนอนเราก็ต้องบอกว่า he is in the bedroom. He is in the bedroom นะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูตัวอย่างภาพที่หนึ่งกันเลยนะครับ Picture number one เป็นภาพเด็กตอนนี้คนนึงนะครับ ผู้ชายคนนึงอยู่ในห้อง เราจะถามว่า Where is he? เขาอยู่ที่ไหนนะครับคำตอบก็คือ He is in the bedroom. He is in the bedroom ถูกต้องไหมครับ เก่งมากเลยเด็กๆทุกคนน่าจะตอบได้เหมือนครูหนุ่มเลยนะครับ ไปดูภาพ number two นะครับ Picture number two ภาพนี้เด็กๆอยู่ในห้องอาบน้ำนะครับ เป็นเด็กผู้ชายด้วยอยู่ในห้องอาบน้ำเราก็ต้องถามเขาว่า Where is he? Where is he? นะครับคำตอบก็คือ He is in the bathroom. He is in the bathroom แปลว่าเขาอยู่ในห้องอาบน้ำนั่นเอง เด็กๆทุกคนน่าจะตอบได้เหมือนครูหนุ่มใช่ไหมครับอ่ะไปดูภาพต่อไปนะครับ Picture number three นะครับ ภาพนี้เป็นเด็กที่อยู่ในห้องครัวนะครับ มีไปแอบอยู่ในห้องครัวนะครับ เป็นเด็กผู้ชาย เราจะถามเหมือนเดิมครับ Where is he?
Where is he นะครับเวลาคำตอบก็คือ He is in the kitchen. He is in the kitchen แปลว่าเด็กผู้ชายคนนี้หรือเขาผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องครัวนั่นเองนะครับ ไปดูภาพต่อไปภาพ picture number 4 เป็นภาพเด็กคนหนึ่งนะครับ อยู่ในห้องรับประทานอาหารนะครับ เวลาจะถามก็ต้องถามว่าอะไรครับนักเรียน Where is he? Where is he? เขาอยู่ที่ไหนนะครับคำตอบก็จะเหมือนเดิมๆนะครับ ประโยคคล้ายๆกันก็คือ He is in the dining room. He is in the dining room นะครับ ก็แปลว่าเขาอยู่ในห้องรับประทานอาหารนั่นเองนะครับ ไปดูภาพสุดท้ายครับ Picture number 5 นะครับ เป็นภาพเด็กคนหนึ่งนะครับ อยู่ในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก เราก็จะถามเหมือนเดิมว่า Where is he? Where is he? เขาอยู่ที่ไหนนะครับคำตอบเด็กๆตอบได้ไหมครับถ้าตอบได้ช่วยคุณหนุ่มตอบเลยนะครับคำตอบก็คือ He is in the living room. He is in the living room นะครับ แปลว่าเขาอยู่ในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนั่นเองนะครับ Sentence structure number 2 นะครับ โครงสร้างประโยคแบบที่ 2 นะครับ เป็นการถามว่าเขาผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้องนั้นใช่หรือไม่ จะถามยังไงครับ เด็กๆถามได้ไหมครับ ถ้าถามไม่ได้เด็กหนุ่มจะช่วยในการตั้งประโยคคำถามนะครับคำถามก็มีอยู่ว่า Is he in the จุดจุดจุดนะครับ หรือ dot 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 นะครับ แปลว่าเขาอยู่ในห้องจุดจุดจุดใช่หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Is he in the bedroom? Is he in the bedroom? แปลว่าเขาอยู่ในห้องนอนใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเขาอยู่ในห้องนอนจริงๆ ให้ตอบคำถามแบบนี้นะครับ Yes, he is. Yes, he is แปลว่าเขาอยู่ในห้องนอนจริงๆนะครับ แต่ถ้าเขาอยู่ในห้องครัวล่ะ จะตอบยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูประโยคคำถามกันนะครับ ว่าจะตอบยังไงนะครับ Is he in the bathroom? Is he in the bathroom? นะครับ เขาอยู่ในห้องอาบน้ำหรือไม่นะครับ แต่ตัวเขาไม่ได้อยู่ห้องอาบน้ำตัวเขาอยู่ในห้องครัว เราจะตอบว่ายังไงครับคำตอบก็คือ No, he isn't. He is in the kitchen. No, he isn't. He is in the kitchen. ไม่นะครับ เขาไม่ได้อยู่ในห้องอาบน้ำแต่เขาอยู่ในห้องครัวตั้งหาก เด็กๆตอบได้เหมือนคุณหนุ่มไหมครับ Let's review vocabulary and sentence together นะครับ เรามาทบทวนคำศัพท์และก็ประโยคนะครับ ภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ โดยการเล่นเกม matching game เกมจับคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนจะจับคู่ได้ตรงกับรูปภาพที่คุณหนุ่มหาไว้หรือไม่นะครับ ไปดู picture number one picture number one เป็นภาพคำศัพท์คือคำว่า bedroom bedroom นะครับ ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับห้องนอนนะครับ เรียนเจอหาจับคู่เจอไหมครับ ถ้าจับคู่ไม่เจอนะครับ ถ้าจับใครจับคู่เจอแล้วมาดูคำตอบกันนะครับ number one the answer is number one นะครับคำตอบก็คือข้อที่1นะครับ ก็คือภาพห้องนอนนะครับ ไปดู picture number two นะครับ picture number two จะเป็นคำศัพท์คือคำว่า bathroom bathroom แปลว่าห้องอาบน้ำนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนจับคู่ได้ไหมครับคำตอบจับก็คือคำตอบคือ the answer is number two นะครับ โอเคครับ เรามาดู matching game sentence นะครับ ก็คือการจับคู่ที่เป็นประโยคนะครับ อันนี้จะคล้ายๆกับ vocabulary หรือคำศัพท์เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิว่าเรียนจะจับคู่ได้ตรงกับนะครับรูปภาพครับ picture number one นะครับ He is in the bedroom. He is in the bedroom. เขาอยู่ในห้องนอนนะครับนักเรียนสามารถจับคู่ได้ไหมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนถ้าจะทำได้นะครับ The answer is number three ครับคำตอบคือรูปที่ 3 นะครับ ไปดู picture number two นะครับ picture number two จะมีประโยคดังต่อไปนี้ He is in the bathroom. He is in the bathroom แปลว่า เขาอยู่ในห้องอาบน้ำตรงกับภาพไหนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก The answer is number two นะครับคำตอบก็คือภาพที่ 2 นะครับ ไปดู picture number three picture number three นะครับ ภาษาอังกฤษเขียนว่า He is in the kitchen. He is in the kitchen. เขาอยู่ในห้องครัวนะครับ ซึ่งตรงกับภาพคือหมายเลขไหนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก The answer is number two คำตอบคือภาพที่ 2 นั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใครตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ ไปดูภาพต่อไปครับ picture number four นะครับ ประโยคภาษาอังกฤษเขียนว่า He is in the dining room. He is in the dining room. เขาอยู่ในห้องรับประทานอาหารนะครับ ซึ่งคำตอบคือข้อไหนเรียนรู้ไหมครับถ้าไม่รู้คุณหนุ่มให้เวลาคิดนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก The answer is number one นะครับคำตอบก็คือหมายเลข1นะครับ เขาอยู่ในห้องรับประทานอาหารนะครับ ไปดูภาพสุดท้ายนะครับ picture number five ภาษาอังกฤษเขียนว่า He is in the living room.
He is in the living room แปลว่าเขาอยู่ในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนั่นเอง คำตอบนักเรียนตอบได้ไหมครับ ดูจากรูปภาพแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คำตอบ the answer is number 2 คำตอบคือภาพหมายเลข2นั่นเองนะครับตบมือให้เด็กๆทุกคนหน่อยครับครูเชื่อว่าเด็กทุกคนน่าจะทำถูกกับทุกคนนะครับ ขอว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับครูหนุ่มมีแบบทดสอบภาษาอังกฤษระดับชั้นป .2 ให้นักเรียนได้ทำการทดสอบนะครับ2ลิงก์นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปกดเข้าไปทำแบบทดสอบได้นะครับ ลิงก์แรกเราเป็นของโปรแกรม Google Form นะครับนักเรียนก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดให้คุณหนุ่มหน่อยนะครับ โปรแกรมที่ 2 เป็นโปรแกรมที่ทุกคนนิยมใช้กันในตอนนี้นะครับ เป็นโปรแกรมของ WordWall นะครับ เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมาก และมีแบบทดสอบภาษาอังกฤษในนั้นด้วยนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกยังไงนะครับ ใช้การสแกน QR code ได้นะครับ ซึ่งคุณหนุ่มก็จะมี QR code ให้นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ฝึกฝนตั้งใจนะครับ แล้วก็หมั่นทำความรู้บ่อยๆนะครับ เพราะ where there is a will there is a way ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะครับ คุณหนุ่มก็ฝากให้ทุกคนฝึกฝนทบทวนความรู้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป หรือ EP ต่อไปนะครับ ยังไงติดตามคุณหนุ่มด้วยนะครับ See you next time.